เปิดคลิปมา เอฟ ซี ก็สิงงๆเลยเนาะนะน้องลี่เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ วันนี้น้องลี่สิมาเล่าให้ฟังทุกคนว่าน้องลี่ไปเฮ็ดอิหยังมา เพราะว่า ถ้าน้องลี่บ่มาบอก เอฟ ซี เอฟ ซี ก็จะมีคำถามว่าเออนะน้องลี่เป็นหยังนะน้องลี่เป็นหยังนับจากนี้ที่ถ่ายคลิปไปเนาะกะสบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดี พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทุกๆคนที่เบิ่งคลิปน้องลี่แล้วก็ ติดตามน้องลี่ มื้อนี้น้องลี่จะมาอัดคลิปประมาณสิบนาทีรวมกันนั่นนู่นนี่แล้วก็ต่างมาตอบคำถามมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง ว่าน้องลี่ไปเฮ็ดอีหยังมา ไปศัลยกรรมความสวยมาหรือเปล่า นี่ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ อืม มา หลังจากมือนี้คลิปนี้ต่อต่อไปทุกคนจนฮอดสองสามทิศจนฮอดสงกรานต์ เนาะถ้าพี่พี เอฟ ซี เห็นหน้าน้องลี่เป็น จำเป็นเม็ดดำๆเวลาน้องลี่ถ่ายคลิปสมมติจับกล้องแบบนี้เนาะอันนี้เป็นเม็ดขาวมันก็จะยังเห็นอยู่ถ้า พี เอฟ ซี เห็นเป็นเม็ดดำเนาะหลังจากนี้เห็นเป็นเม็ดดำ พี พี เอฟ ซี ก็บ่ต้องตกอกตกใจเด้อเนาะเพราะว่าน้องลี่ไป กำลังจะสวย <laughs> น้องลี่ไปเฮ็ดสวยมาทุกคนมื้อนี้น้องลี่มาเอาพาสปอร์ต ถ้าถามว่าเป็นอย่างน้องลี่คือมาเอาพาสปอร์ตให้ ป้าติ้งแม่น้องปาแล้วก็ ให้น้องหนิงเนาะก็คือน้องลี่สิมาเฮ็ดสิ่งสิ่งนี้แหละ สิ่งสิ่งนี้ก็คือ อ่าน้องลี่ไป ไป ฆ่าขี้แมงวันมาเนาะทุกคนเนาะไปฆ่าขี้แมลงวันถ้าเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าเอิ้นเพิ่นเพิ่นบ่เอิ้นคาดอกเพิ่นเอิ้นจี้ขี้แมงวันน้องลี่ได้ไปจี้มามื้อนี้แล้วเนาะ ลา หลังจากนี้ไปมันก็สิเป็นจุดดำๆนั่นก็คือตกสะเก็ดเนาะตอนนี้ก็คือน้องลี่ไปจี้ตอน เช้าประมาณสิบโมงเนาะน้องลี่ไปแล้วก็เพิ่นหลังจากที่ไปน้องลี่มีการแซดลมกับเจ้าของคลินิกก่อนแล้วแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็แนะนำให้ไปเบิ่งตัวจริงเกี่ยวกับเรื่องราคาราคาก็บ่แพงปานใด พอจับต้องได้อันนี้น้องลี่ขอบ่บอกราคาเด้อเนาะอยู่ไทยเพิ่นเฮ็ดจังใดอีหยังก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องลี่เนาะทุกคนเนาะที่ไปเฮ็ด อ่าไปฮอดปึ๊บเข้าไปคลินิกปึ๊บเพิ่นก็จะทายาซาให้ ทายามึนให้ ประมาณ สามสิบนาทีเนาะสามสิบ สามสิบห้านาทีหลังจากที่ทาแล้วแล้วเพิ่นก็ จะเอาอ่า เครื่องจี้ไฟฟ้ามาจี้ทุกคนนี่ อันนี้บ่ฮู้ว่าพี่พี เอฟ ซี เคยเห็นบ่เนาะตอนน้องลี่ถ่ายคลิปก็คือน้องลี่หั่นน่ะเป็นคนที่มีไฝ หลายแฮงทุกคนเนาะด้วยความที่น้องลี่เป็นคนผิวขาวบ่เนาะนี่เบิ่งแม่อยู่แขนอยู่อีหยังก็มีหมดเลย นี่นี่นี่เป็นคนที่มีหลายแฮงเนาะแต่ว่าอยู่แขนอยู่อันนี้ฮะน้องลี่เลือกที่ซี่บ่เฮ็ดเฮ็ดแต่อยู่นี่ละพอเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นเคยบอกว่าถ้าเฮาเฮ็ดอันใดเฮ็ดแล้วเฮามั่นใจเฮ็ดแล้วเฮา เฮามีความสุขเฮาบ่เดือดร้อนไผก็คือเฮ็ดไปเลยอันนี้ก็คือน้องลี่ใช้เงินน้องลี่เฮ็ด น้องลี่เก็บเงินน้องลี่เฮ็ดเองเนาะตัวนี้ เพื่อแบบเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเพราะว่าน้องลี่เป็นคนที่มีไฝหลายแฮงเด้บ่ว่าบ่บ่แน่ใจว่าอยู่กล้องเวลาถ่ายคลิปมัน พี เอฟ ซี ที่เห็นบ่บางบางจุดมันก็บ่เห็นมันเบิ่งคือว่าบ่หลาย มันเบิ่งคือว่าบ่หลายเพราะว่ามันบางเม็ดมันก็น้อยนะทุกคนแต่ว่าอยู่แถวแถวนี้หันสิใหญ่แฮง เนาะแล้วแบบไปที่ใดคนก็มักท้วงขนาดเวลาน้องลี่ใส่เสื้อสั้นแบบนี้นะคนก็สิมักท้วงว่าโอ้มีขี้แมงวันหลายแท้มีขี้แมงวันหลายแท้สินะแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่มีความมั่นใจในตัวเองมีอยู่แต่มันมันบ่เต็มร้อยนะทุกคนแล้วน้องลี่เลยปรึกษาแม่ตอน เฮ็ด เสียบยางนะน้องลี่ปรึกษาแม่ว่าเฮาสิไปฆ่าขี้แมงวันเด้อ แม่ก็ว่าไปละแม่คันว่าอยากเฮ็ดเนาะถามพ่อพ่อก็ว่าไปโลดว่าซั่นน้องลี่ก็เลยตัดสินใจมาเอาพาสปอร์ตแล้วก็เอื้อยพาไปเฮ็ดมื้อเช้านี้เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เพิ่นทายาซาอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จะเอาเครื่องจี้ไฟฟ้าหั่นน่ะ มา จี้ จี้เป็นจุดเป็นจุดเพิ่นก็จะ อ่าถามเฮาเนาะว่าเฮาต้องการเอาจุดใดออกแด่จุดใดที่น้องลี่บ่เอาออกก็มีเด้อเนาะจุดที่ คือคือคือจังอยู่แถวนี้น้องลี่ก็บ่ออกเนาะ เพิ่นก็ตัวใดที่เฮาออกเพิ่นก็จะ หมายาซาใส่แล้วเพิ่นก็จะจี้ให้เฮาเบิ่งเลยถ้าถามว่าเจ็บบ่ มันเจ็บน้องลี่รู้สึกว่ายาซามันบ่ได้ช่วยอิหยังเลยทุกคนมันก็เจ็บ เจ็บในความที่อดได้นะทุกคนมันบ่ได้เจ็บว่าเจ็บเจ็บสิมันบ่แม่นมันเจ็บแต่เฉพาะตอนที่เพิ่นจี้เนาะจากที่เพิ่นจี้แล้วเพิ่นก็จะเซ็ตออกเนาะทุกคนเนาะประมาณจี้ให้ประมาณสิบปลายนาทีนี่แหละมันบ่ได้โดนมันโดนนำใส่ยาสาหัน หลังจากที่จี้แล้วแล้วน้องลี่ก็ไปเบิ่งพี่น้องเขาหูหมอเนาะเป็นพ่อตู้ของน้องดีม อ่าเป็นพี่น้องของน้องลี่ทางพ่อเนาะเป็นพี่น้องทางพ่อความจริงน้องดีมกับน้องลี่ท่านเป็นพี่น้องกันเด้อทุกคนเด้อเป็นพี่น้องกันเนาะ หลังจากที่แบบเว้าเรื่องจี้อยู่เนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็จะมาทำความสะอาดหน้าให้แล้วเพิ่นก็จะแปะยาตัวนี้ใส่ให้ อืม แปะยา เพิ่นเอิ้นว่ายาหยังเนาะ ยากันที่แบบ บ่ให้มันแสบว่าซั่นๆเนาะทุกคนเนาะหลังจากนี้ไป น้องลี่ก็จะล้างนะทำความสะอาดได้ปกติ แล้วมันก็จะตกสะเก็ดตกสะเก็ดแล้วก็ ระหว่างที่ตกสะเก็ดหั้นน่ะมันจะดำเนาะทุกคนเนาะเวลาเราเป็นกุตุ้มเป็นหยังหั้นแหละแล้วเราเกาเกาแห้งแล้วมันก็จะตกสะเก็ดแม่นบ่อันนี้ก็คือกันแต่อยู่ระยะที่มันตกสะเก็ดหั้นบ่ให้แกะบ่ให้อิหยังเลยจักน้อยเพิ่นว่าให้มัน ลอกออกเองโดยที่ ลอกออกเองโดยธรรมชาติว่าซั่นๆเนาะทุกคนเพิ่นว่า ตกสะเก็ดกะบ่โดนประมาณทิศหนึ่งสองทิศ เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เฮาก็ ซื้อยาถ้าเฮาย้านหั้นนะซื้อยาทาแป้วมาจิจิใส่หลังจากที่มันตกสะเก็ดแล้วถ้าเฮาบ่จี้ก็บ่เป็นหยังถ้าเฮาบ่อันซื้อยาลบแป้วมาลบก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าถ้าเฮาบ่แกะบ่ไงมันให้มันตกออกเอง แล้วแม่นบ่เป็นแป้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นทุกคนเนาะมาทาเบิ่งน้องลี่หลังจากนี้เด้อทุกคนเด้อนี่ อืม อืม อยู่พี่ความจริงหั้นน้องลี่ว่าบ่ให้เอาออกเลยเพราะว่ามันบ่ได้อยู่นาแล้วมันอยู่พี่ ก็บ่ค่อยมีคนเห็นแล้วนะแต่ว่าเพิ่นท่านหมอเพิ่นเอาออกให้ เอื้อยพาไปเฮ็ดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ หลังจากที่เฮ็ดแล้วแล้วน้องลี่ก็จะเมื่อบ้านเนาะทุกคนเนาะสิเมื่อบ้านตอนแรกว่าสิไปกินบุฟเฟ่กับเอื้อยก่อนโอ้คันไปในสภาพนี้ก็คือย่าน ย่านมีคนเนมหั้นนะน้องลี่ก็เลยเลือกว่าบ่ไป เนาะเพราะว่ามื้ออื่นไปมันก็จะเริ่มตกสะเก็ดมันก็จะเริ่ม แห้งเป็นสีดำแล้วได้เพราะว่าตอนเพิ่นจี้หั้นมันก็ แบบหนังเขาออกเลยหั้นนะทุกคนทุกคนคิดออกบ่หนังนี่มันบางๆหนึ่งเด้เนาะเฮาเกาๆอีหยังน้อยนึงมันก็ออกอันนี้เพิ่นจี้จนว่า หากโคนของไฝหั้นนะออกเลยเนาะแต่ว่าน้องลี่หั้นเป็นไฝที่ พอแต่แปะอยู่ผิวหนังนะทุกคนพอแต่ดำ มันบ่แม่นไฝที่ เป็น เป็นตอด เป็นออกมาหั้นนะทุกคนมันบ่แม่นไฝแบบนั้นหั้นนะแล้วแล้วเพิ่นว่าอันนี้มันง่ายจี้เทื่อเดียวก็ออกว่าซั่นเนาะ แล้วก็น้องลี่ก็ถามเด้ ตอนยังน้อยนะเพราะว่าครอบครัวของน้องลี่หันบ่มีผู้ใดมีคือน้องลี่เลยทุกคน น้องลี่ก็ถามแม่แล้วว่าเป็นหยังน้องลี่คือมีไฝหลายแท้ตามตนโตตามบ่อนที่ บ่อนที่ แมงวันบ่สามารถอันขี้ใส่เฮาได้นะทุกคนอันนี้บ่แน่ใจว่ามันเกิดมาจากแมงวันขี้ใส่บ่น้องลี่ถามแม่แม่ก็ว่าบ่ฮู้แลเป็นน้องลี่เป็นลูกสาวลาแม่แฮงเบิ่งดีว่าซั่นแม่แฮงเบิ่งดี ก็บ่ฮู้ว่าแมงวันขี้ใส่ตอนใดว่าซั่นตอนเอื้อยตอนอ้ายหันแฮงเอาไปทิ่มพ่อแม่เฮ็ดให้อยู่แล้วเอาไป ไปนอนไว้บ่อนที่ กลางดินหั้นนะทุกคนกลางดินกลางป่าหั้นนะก็ยังบ่มี ที่ว่าเอื้อยอ้ายน้องลี่พัดเป็นคนผิวสีเป็นคนผิวสีเบิดมีแต่น้องลี่ที่ค่อนข้างว่าด้อนขาวแบบขาวด้อนขาวคือ ขาวคือคน ขาวคือคนต่างประเทศนะทุกคนมันเป็นมันเป็นขาวด้อนขาวเผือกบ่แม่นขาวแบบ บ่แม่นขาวที่บ่แม่นขาวย้อนซีดบ่แม่นขาวย้อนโลซันเอียงน้องลี่เป็นคนที่ขาวมาตั้งแต่น้อยลา มันน่าจะเป็นย้อนน้องลี่คิดว่าน่าจะเป็นย้อนฮอร์โมนบ่หรือว่าเป็นคนที่ผิวอ่อนโยนว่าซั่นไปไปปรึกษาแพทย์ตอนที่จี้ขี้แมงวันหั้นนะเพิ่นว่าเป็นคนที่ผิวอ่อนโยนว่าซั่น เนาะแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดอันนี้ขึ้นได้ง่ายจุดดำนี่นะทุกคนเนาะ นี่ บางจุดนะทุกคนน้องลี่ก็เชื่อว่าบ่แม่นขี้แมงวัน บ่แม่นแมงวันขี้ใส่ได้เพราะว่าน้องพอน้องลี่ใหญ่มาแล้วน้องลี่มาสังเกตเบิ่งสมมุติบ่อนนี้บ่มีเนาะบ่อนนี้บ่มีแล้วโดนๆไปมันหักมีขึ้นมา มีขึ้นมาตุ่มน้อยๆตุ่มน้อยๆขึ้นมา แล้วพอดนเวลาผ่านไปดนไปดนไปแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นนำฮอร์โมนแท้ๆละเนาะ แล้วน้องลี่ก็เลยไปจัดการมาเรียบร้อยแล้วนี่ อุ้ยยางขาด โอเคประมาณนี้เด้อมาแจ้ง พี เอฟ ซี ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อต่อจากนี้ไปก็จะเห็น นาน้องลี่ ตอนเดือนหนึ่ง ลงมานี่แหละเนาะ ก็จะเห็นแบบเป็นจุดดำๆบนใบหน้าแบบนี้ พี เอฟ ซี บ่ต้องตกใจเด้อเนาะเวลาน้องลี่ถ่ายคลิปจังไดก็ยังดำเนินไปต่อ กับการถ่ายคลิปนี้เนาะ ยังบ่ได้หยุด น้องลี่ก็ยังภาวนาให้ภาวนาให้มันเซาก่อนที่จะไปลิ้นสงกรานต์ เนาะ หมอบอกว่าช่วงนี้ฮันซีมันตกเก็ดไว้อยู่ดอกเพราะว่ามันฮ้อนบ่คือยามหนาวยามหนาวนี่เฮาบ้านเฮาเอี่ยมมันก็นานดีแห้งดีแล้วที่เลือกมาเฮ็ดยามนี้ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะโอเคประมาณนี้เด้อมาแจ้ง พี เอฟ ซี พี พี เอฟ ซี เออเออน้องลี่ลืมเล่าให้ฟังอันนี้ พี พี เอฟ ซี บ่ต้องแนะนำให้น้องลี่ว่าทำไมไม่เอายามาฆ่าก่อนทำไมไม่เอายามาฆ่าเอง น้องลี่เคยเอายามาฆ่าแล้วมันบ่หลุดทุกคนแถมมันแถมมันแซ่บแซ่บมันบ่หลุดเด้อเนาะใช้ยาทานี่บ่ได้ผลผู้ใดสิว่าแนวใดก็ว่าน้องลี่ลองมาหลายละ วิธีนี้ น้องลี่ไปจี้มาละทาเบิ่งมันสิออกบ่ทุกคนถ้ามันออกกะผู้ใดอยากไปจี้น้องลี่จึงจะแนะนำเนาะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะบัดนี้บ๊ายบาย